ชิงที่ 3 อันนี้ต้องบอกว่าสนุกมากค่ะคุณผู้ชมเป็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติญี่ปุ่น พบกับทีมชาติอิตาลีนะคะซึ่งญี่ปุ่นถือว่าเป็นทีมจากเอเชียเพียงทีมเดียวนะคะที่เข้ามาในรอบสุดท้ายนี้นะคะเริ่มต้นเซตแรกญี่ปุ่นออกสตาร์ทได้ดีมากๆค่ะนำห่างอิตาลีถึง 5 แต้มด้วยกันนะคะนัดนี้ต้องชมทางมิยาอุระด้วยนะคะที่เสิร์ฟได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะทำให้ญี่ปุ่นได้เซตแรกไปก่อน 25-18 นะคะเซตที่ 2 ก็ยังเป็นของญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชม โดยเซตนี้ทางอิตาลีถือว่าพลาดเยอะทีเดียวเลยนะคะ แม้จะมีให้ลุ้นในช่วงปลายเซต แต่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เซตนี้นะคะ โดยปิดโดยแต้มที่ทำได้เนี่ยก็คือเป็นแต้มของอิชิกาวะยูกินะคะ 25-23 นั่นเอง อิตาลีมาได้คืนค่ะคุณผู้ชมด้วยสกอร์ที่เท่ากันนะคะ แล้วก็คือ 25-17 นะคะ แล้วก็ สกอร์เนี่ยห่างมากเลยคุณผู้ชมเซตที่ 3 กับเซตที่ 4 นะคะพอเห็นสกอร์ห่างแบบนี้แฟนๆญี่ปุ่นเขาออกอาการหวั่นไหวนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วเซตที่ 5 เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะคะแต่ปรากฏว่ายิ่งกว่าไหวอีกค่ะคุณผู้ชมเพราะญี่ปุ่นมาได้แต้มรัวๆจากการบล็อกนะคะได้จากการเสิร์ฟของมิยาอุระด้วยนะคะแล้วก็ได้แต้มจากกัปตันอิชิกาวะยูกิด้วยแล้วก็เป็นกัปตันยูกิเนี่ยแหละค่ะที่ทำแต้มสุดท้ายส่งให้ทางด้านของญี่ปุ่นขึ้นโพเดียมรับเหรียญทองแดงได้สำเร็จนะคะโดยจบเซตสุดท้ายที่ 15-9 นะคะโดยในช่วงท้ายเนี่ยกัปตันอิชิกาวะยูกิเนี่ยเขาก็ได้เป็นหนึ่งใน Dream Team ค่ะรับรางวัล Best Outside Hitter อีกด้วยนะคะและสิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็คือการได้ขึ้นโพเดียมครั้งนี้ของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการขึ้นโพเดียมในระดับโลกเป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปีเลยนะคะนับตั้งแต่ปี 2552 ที่ทีมจากเอเชียคว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันฟีบ้าแกรนด์แชมเปี้ยนคัพนะคะนับว่าชัยชนะครั้งนี้เนี่ยเป็นชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์นะคะที่สร้างประวัติศาสตร์สำคัญแล้วก็เป็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดดของทีมชาติญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะแน่นอนในนัดสุดท้ายผู้ที่เป็น top scorer ของทีมจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากกัปตันอิชิกาวะยูกิทำไปได้ทั้งหมด 21 แต้มนะคะโดยกัปตันยูกิได้ให้สัมภาษณ์ในช่วงท้ายค่ะคุณผู้ชมว่าเขาเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะคะกับชัยชนะในครั้งนี้นะคะแล้วเขาเนี่ยก็อยากที่จะขอบคุณเพื่อนร่วมทีมมากๆนะคะเพราะเราไว้ใจกันเราก็เลยได้รับชัยชนะนะคะทีนี้ในช่วงท้ายเกมเนี่ยกัปตันเนี่ยมักจะเรียกรวมตัวเพื่อนๆนะคะเรียกรวมตัวอยู่เสมอเลยพิธีกรเลยถามว่าบอกหน่อยได้ไหมล่ะว่าคุณพูดอะไรกับเพื่อนร่วมทีมบ้างในช่วงที่รวมตัวกันนะคะกัปตันยูกิก็บอกว่าไม่ได้พูดอะไรมากหรอกนะคะนอกจากขอบคุณพวกเขา และบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทีมที่เจ๋งมากนะคะ เมื่อพูดถึงความยากของเกมนี้เป็นอะไรที่ยากมากเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าโดยปกติแล้วตำแหน่งของมิยาอุระเนี่ยจะมีทางด้านของนิชิดะมาสลับนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บก็เลยทำให้มิยาอุระเนี่ยยืนเดี่ยวคนเดียวเลยนะคะ เขาเสิร์ฟเอสไปทั้งหมด 7 ลูกด้วยกันค่ะ แล้วก็ทำแต้มถล่มทลายไม่แพ้กัปตันยูกิเลยนะคะ ส่วนทีมอิตาลีจริงๆเขาส่งมาแบบ full team เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเป็นแถวหน้าของลีกทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมิคิเลโตนะคะยูริโรมาโนนับว่าเกมนัดชิงที่3เนี่ยเป็นอะไรที่หนักมากสำหรับญี่ปุ่น แต่ว่าพวกเขาก็ผ่านไปได้นะคะ และหลังจากจบ VNL ญี่ปุ่นก็จะไปแข่งชิงแชมป์เอเชียที่อิหร่านนะคะในช่วงระหว่างวันที่ 18 ถึง 26 สิงหาคมนะคะ แล้วก็อีกทัวร์นาเมนต์สำคัญที่พลาดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือ FIBA Road to Paris Olympic Volleyball Qualifier หรือว่าการแข่งขันคัดเลือกไปโอลิมปิกนั่นเอง ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพในกลุ่ม B นะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีทั้ง USA ค่ะคุณผู้ชมมีสโลวีเนียนะคะเซอร์เบีย ตุรกี แล้วก็อียิปต์ฟินแลนด์ แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ โดยทีมอันดับ 1 และ 2 ที่มีผลงานที่ดีที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้เข้าไปเล่นที่โอลิมปิกปีหน้านะคะ แล้วก็จะเริ่มแข่งกันตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนจนถึงวันที่ 8 ตุลาคมค่ะ